นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้พิเศษหน่อยนะครับซื้อกับเพื่อนๆนะฮะด้วยงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็ประมาณราวๆสามร้อยเหรียญนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับใครที่มีเยอะๆอยากจะถ่ายออกมาว่างั้นนะครับเนื่องจากว่าราคาตลาดนั้นมันหล่นมากเลยในส่วนของเหรียญนี้นะครับ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมเนี่ยนะฮะราคาหล่นมากนะครับจึงทำให้ นะครับเพื่อนๆนั้นไม่อยากจะปล่อยออกบางคนก็มีเยอะนะฮะแต่ปล่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นสยามชาแนลก็จะมาประกาศรับซื้อของเพื่อนๆกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีทั้งเก้าสิบสองท่านครับที่เข้ามาขอบคุณที่แชร์ให้ครับสวัสดียามเย็นครับพี่สมชายครับผมนะฮะปลอมเยอะนะรุ่นนี้แน่นอนครับวันนี้ผมสอนของจริงของปลอมด้วยนะครับวันนี้มีคนส่งของปลอมเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูด้วยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบเลยนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ดูคลิปนี้ของจริงของปลอมดูอย่างไรสยามชาแนลจะสอนให้เลยนะครับนะครับว่าดูจุดไหนของจริงของปลอมนะฮะคลิปนี้ได้ประโยชน์มากซื้อเหรียญด้วยแล้วก็นะฮะจะมาบอกในส่วนของอันนี้ด้วยฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้ผมก็ยังซื้ออยู่นะครับ เหรียญต่างประเทศนะครับของอินโดจีนนะฮะยังซื้ออยู่นะครับ นี่ฮะที่เป็นห้าสิบเซนอย่างนี้นะครับยังซื้ออยู่นะครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับถ้าเกิดว่าห้าสิบเซนแบบนี้ก็ซื้อในราคาหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีห้าสิบเซนนะฮะไม่มีตัวหนังสือพวกนี้นะครับก็จะซื้อในราคาห้าร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับ ระวังของปลอมด้วยนะครับเพื่อนๆดูขอบดูอะไรให้ให้เรียบร้อย ผมต้องบอกว่านะครับอยากจะปิดลับในส่วนของนะฮะเหรียญของ ประเทศจีนนะฮะเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับปลอมเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขออนุญาตประกาศปิดไปเลยก็แล้วกันนะฮะหยวนซื่อไข่ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับของปลอมเยอะจริงๆนะฮะแต่เหรียญนี้ดูง่ายหน่อยนะครับนี่อินโดจีนไม่ค่อยปลอมเพราะราคาไม่สูงนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็ยังซื้ออยู่นะครับในส่วนของเหรียญนะครับ เรียกว่าเหรียญ ที่ระลึก ชาวเขานี่นะฮะสำหรับชาวเขานี่นะฮะ เหรียญที่ระลึกสำหรับสำหรับชาวเขาผมยังซื้ออยู่ถ้าสมมติว่านะครับด้านหน้านี้นะครับเป็นคำว่าสอทอนะฮะผมจะซื้อราคาสูงขึ้นนะครับถ้าเป็นปกติธรรมดานี่ซื้ออยู่ราวๆห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับของเทียมผมดูออกนะครับมันดูไม่ยากนะฮะของปลอมเนี่ยของปลอมมีระบาดเยอะนะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้มีความสัมพันธ์สำหรับชาวเขานะฮะเมื่อเมื่อก่อนนั้นจะแทนบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับบางครั้งนั้นมีมีคลิปหนึ่งนะฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าก็มีการ แซวด้วยนะฮะพกเหรียญนี้ไว้จะไม่โดนตำรวจจับ <laughs> เนื่องจากว่าเหรียญนี้นั้นมีความสำคัญนะฮะคือนะครับสามารถทดแทนในส่วนของนะฮะ บัตรประจำตัวประชาชนในสมัยนั้นนะครับก่อนที่จะมาเป็นบัตรประจำตัวประชาชนในทุกๆวันของชาวเขานั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าตัวเลขตรงนี้นะฮะที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับเขียนคำว่าสอทอนะฮะผมซื้อซื้อแพงอยู่นะครับก็หลักพันได้นะครับถ้าเขียนคำว่าสอทอนะฮะอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ นะครับ เอาเหรียญรูปีบ้างไหมไม่เอาครับไม่เอานะฮะมาดูกันนะครับในส่วนของเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆผมซื้อเหรียญนี้นะครับ นะครับงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้ามีเยอะๆนะครับมีเอาตั้งแต่เอาเป็นว่าเอาตั้งแต่สามสิบเหรียญขึ้นไป นะครับส่งมาประเมินราคาเดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ให้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมจะขึ้น ไอ ดี ให้นะครับ